ครับสำหรับวันนี้เราจะเข้าไป ที่บ้านหนองไข่นุ่นนะครับ ไปพบผู้ใหญ่บ้านและอสมนะครับ เข้าไปเสวนาดูว่าความต้องการของทางชุมชนนี่เขามีความต้องการอะไรบ้างนะครับ อันหนึ่งก็คือเราจะเข้าไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ซึ่งในหมู่บ้านเนี่ย เขามีอยู่ประมาณสามท่านนะครับหรือเราจะเข้าไปเยี่ยมด้วยกันนะครับ
กิจกรรมนี้ก็คือกิจกรรมตรวจเยี่ยมชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งทางสำนักงานอสคภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับ ก็จะมีโครงการในส่วนของ ซี เอส อาร์ นะครับ ซึ่งจะเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ คือจะมีการ ออกชุมชนเพื่อรับฟังปัญหานะครับอะไรที่เป็นประเด็นที่อยากให้ทางอสคของเรานะครับ แก้ไขหรือมีส่วนร่วมนะครับในกิจกรรมชุมชนต่างๆนะครับ ก็สามารถร้องเรียนหรือเสนอแนะอะไรต่างๆก็มาได้นะครับ
ทางอสมก็มีความต้องการไปได้หลายอย่างอยู่ค่ะ ขออันนี้ละค่ะไอ้เครื่องไอ้ สแกนเครื่องหยังพวกวัดพวกวัดความหลวงความดันอย่างนี้ละอยากได้เพราะว่าไหนมาทุกหมู่บ้านแหละค่ะแต่ว่าของหน่วยชุมชนมันจังมันใจงานบ่อยมันนอก ทั้งหลายเขาวัดปกติสามสิบห้าสามสิบหกอันนี้เก้าสิบเจ็ดทุกตัวเลยค่ะ เสียหมด
รวมถึงการไปมอบผลิตภัณฑ์นม แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ให้กับทางอสม
ในนามของตัวแทนหมู่บ้านนะคะ ก็ขอขอบพระคุณท่านคณะผู้บริหาร ท่านเจ้าหน้าที่จากอสคทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมาเยี่ยมเยือนพี่น้องประชาชนในหมู่บ้าน
ขอบคุณครับ ขอขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงนะครับ เราเอาผลิตภัณฑ์นมเข้าไปเยี่ยมผู้ป่วยด้วยกันนะครับ คุณแม่เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ยปวด <laughs> แต่ปวด ปวดลุกก็บ่ได้
เป็นมาเมินเป็นมานานเนี่ยครับ
เป็นได้หลายเดือนแล้วจ้ะ
หลายเดือน
จ้ะ
อ๋อ
นอน นั่งบ่ได้นั่งได้อยู่แต่ว่ามันแฮ่งนั่งโดนบ่ได้ แต่ว่าที่ย่างย่างบ่ได้สิได้สี่เดือนแล้วแต่ย่างบ่ได้
ผู้ที่ต้องดูแลนะครับ ซึ่งเขาต้องไปปฏิบัติ งานนะครับ จากภายนอกนะครับ ก็ต้อง กลับมาดูแลผู้ป่วยนะครับ เป็นสิ่งที่ต้องเข้าเข้ามาทาง นอกจากทางชุมชนที่ดูแลกันเองแล้วนะครับ ในส่วนที่เราอยู่ใกล้เคียงเนี่ยเราควรจะเข้ามาดูแลเพิ่มเติมนะสามารถจะทำได้นะครับ เท่าที่ทำได้ครับ
ตื้นตันใจว่ายาย
ยายสู้ๆยาย
ตื้นตันใจเหรอ
ยายเดี๋ยวก็หายาย รู้สึกเราอยากจะ มาเยี่ยมเยียนบ่อยๆนะครับ เพราะเราเราเห็นว่ามัน ชุมชนนี่มีความต้องการทางด้านนี้พอสมควรนะครับ